ดูกันนะครับ เวลาโดนงูเหลือมกัดแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าเราดึงสวนออกนะโบ๊ะออกมาเลยบอกเลยเละเป็นยวงอ่ะบอกเลยฉะนั้นแล้วเราจะมาดูฟันเขาว่าเขาเป็นยังไงโอเคครับพี่บังยาครับ
เละ อ่ะ
ถ้ามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมครับ
มองไม่เห็นนะครับเพราะ
เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นนะ
มันจะมีพังผืด ปิดอยู่
อ๋อเหมือนไม่มีฟันอ่ะดูอย่างเงี้ย
มันไม่มีฟันใช่
อ่ะลองดูเลยครับไม่ต้องล้ำเยอะอ่ะ
มาดู
มาดูเห็นฟันไหมดูว้าว มือขาดเลยอ่ะทุกคนดูดิแล้วดูข้างล่างดูข้างล่างดูข้างล่างด้วยนะดูข้างล่างด้วยตึงโอ้โห แล้วดูดิ อ่ะเอาให้ดูนะครับเนี่ย ดูเห็นไหมเห็นฟันไหมเขี้ยวฟันเขาจะเป็นยังไงครับพี่บังยาครับ
ฟันก็จะเอียงกลับเข้าไปด้านในปาก
เอียงกลับไปด้านในปาก
ใช่ เอียงกลับไปด้านหลังด้านในปาก
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเขาใช้สำหรับล็อกเหยื่อ
ล็อกเหยื่อ
ใช่นั่นคือสาเหตุที่ว่าถ้าเกิดเราโดนกัดแล้วเรายิ่งดิ้นยิ่งกระชากมันก็จะแหกไปทั้งแผงเลยเพราะฟันเขา
โอ้โหดูฟันดิแล้วฟันถี่เยอะมากมีกี่ซี่เนี่ย
เยอะมาก ประมาณ100 ซี่โดยประมาณ
100 ซี่เลยประมาณ
ใช่ด้านบนจะมีอยู่4 แถว
อ๋อไหนครับ
ตรงกลางในปากตรงกลางด้านบนมันจะมีอยู่ 2 แถว
ครับ ครับ ครับ
ข้างๆ2 แถว
อ๋อ
ด้านล่าง2 แถว
ด้านล่างสองแถว
ทั้งหมด 6 แถว
โอ้โหโคตรเยอะครับทุกคน
ใช่
แล้วถ้าอันนี้คือเป็นลักษณะเนี้ยมันคือเวลาลักษณะของเขาล่าเหยื่อเนาะเขากัดปุ๊บเขาก็กระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ทีนี้เวลามันกัดคนนะดิ คึบเข้าไปเป็นไง
กระชาก
แล้วถ้าเรากระชากออกเป็นไง
เรียบร้อยเลย
ก็เนี่ยมันเป็นเหมือนดวงเบ็ดเลยนะเนี่ยถ้ากระชากออกก็น่าจะออกหมดอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ไอ้ตรงฟันเลื่อยนี่แหละนี่มันจะเป็นฟัน แล้วมันจะเหมือนใบเลื่อย6 แถวทั้งหมดในปาก
ครับ
แล้วมันจะกัดของเราเหมือนเรากรีด6 แถว แล้วทีนี้เนื้อเรามันจะขาดเป็น6 แถวเล็กๆแล้วทีนี้กระชากได้เลย
ใช่ ว้าว
นั่นคือสาเหตุที่อันตราย
นั่นคือสาเหตุที่อันตรายฉะนั้นแล้วถ้าโดนงู
งูเหลือมกัด เหลือม
เหลือมกัดควรดึงไหม
ไม่ควรดึง
ไม่ควรดึง
ไม่ควรดึงเด็ดขาดนะครับไม่ควรดึงเด็ดขาด
มันเด็ดขาดเลยนะครับ
รอให้สักพักหนึ่งเขาจะปล่อย ของเขาเอง
เขาจะไปเอง
ใช่
ถ้าดึงนี่บอกเลยว่า
เละ
เละนะครับฉะนั้นแล้วนี่คือฟันงูเหลือมนะครับให้ดูชัดๆเลยเพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับก็ให้ดูเลยเนี่ยโอ้โหดูดิ
ใช่ นี่ตรงที่เป็นรูในปากหลายคนสงสัยนะFC มาดู
ดู
มาดูไอ้รูนี้ทุกคนเห็นแล้วสงสัยว่ามันเป็นรูอะไร
ไหนครับ
นี่รูตรงนี้ ที่
คือรูอะไรครับ
รูนั้นก็คือรูหายใจของงู
อ้าว
งูทุกชนิด
หายใจทางนี้เหรอ
หายใจทางรู เพราะว่างูเวลาเขากินอาหารนี่เขาจะใช้เวลานาน
ครับ
ใช้เวลานานแล้วมันจะไม่ใช้จมูก หายใจ เพราะปากมันอ้าอยู่ตลอดทีนี้มันจะใช้รูด้านล่างนั้นเลยนั่นน่ะนั่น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 
ครับ
เห็นไหม
หายใจ
หลายๆคนยังไม่รู้ยังไม่เคยเห็นนะครับอันนี้เอามาให้ดูกัน
เอาให้ดูชัดๆเลย
ชัดๆ นี่
นี่คืองู
นั่นหายใจแบบนั้น
หายใจ
โอเคแต่ถ้าเกิดว่างูเขาปิด
เตะ ครับ
ปากเขาก็จะหายใจทางจมูก
ครับ อ๋อ
นี่จมูกงูอยู่ข้างบนนี่แบบนี้
จมูกงู มันเขี้ยว
โอเค ก็เป็นความรู้มาฝากกัน
นะครับ นี่เป็นความรู้มาฝากนะ ให้ดูฟันงูเหลือมนะครับ ก็มีหลายๆ คนทำไปแล้วแหละ แล้วก็เป็นการมาทบทวนนะครับ มาเน้นย้ำ
ถูกต้อง เน้นย้ำกัน
เราอะไรที่เรารู้แล้วเราไม่ทบทวนมันก็จะลืมนะครับ ฉะนั้นแล้วก็มาดูอีกรอบหนึ่ง โอเค ไป ตัวใหญ่มาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะพี่ เป็นความรู้นะครับ
ครับผม ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ